สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะทำคอนเทนต์นะครับผมเก็บผลปีศาจที่เกิดนะครับผม24 ชั่วโมงในโลก2นะครับก็คือว่าพอทุกๆ1ชั่วโมงผลปีศาจจะเกิดใช่ไหมพี่จะไล่เก็บผลปีศาจในโลก2นะครับดูกันสิครับว่า24 ชั่วโมงเนี่ยอะ10 ครั้งก็ได้พี่จะได้ผลอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าสถิติที่ผ่านมานะการที่พี่ไปเก็บผลปีศาจที่เกิดใน map อะดวงพี่จะดีมากๆครับผมแต่การสุ่มผลปีศาจดวงพี่จะไม่ดีเอาซะเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับผมพี่จะได้ผลอะไรบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่ได้ดีๆนะพี่จะไม่สุ่มแล้วผลปีศาจพี่จะไปเก็บอย่างเดียวครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่จะไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มผลก่อน1ครั้งนะครับผมสุ่มผลไอเนี่ยสุ่มผลกับ Blox Fruits กาชาก่อน1ครั้งแล้วเดี๋ยวน้องๆดูว่าดวงพี่มันไม่ดียังไงนะครับผมโอเคแต่ว่าในการสุ่มผลครั้งนี้นะครับผมพี่จะใช้สูตรพี่เองก่อนนะครับผมมีน้องๆส่งสูตรมาแล้วล่ะแต่ว่าคลิปนี้พี่ก็จะขอใช้สูตรตัวเองก่อนเพิ่งคิดได้เลยนะครับผมสูตรของพี่นะครับผมคือแปลงร่างเป็นพระครับ ใช้ skill X ของพระครับ เปลี่ยนเป็นดาบครับผม ใช้ skill ฟันของดาบครับทุก skill อ้าว ติด bug ครับตอนนี้เอาใหม่ใช้ทุก skill ของดาบนะครับผมเอาใหม่ฟันแล้วก็วุบวุบโอเคครับผมแล้วก็กลับร่างครับ และใช้ skill หมัดเท่าที่มีครับผม นี่ครับผม ปุ่มและสุ่มผลเลยครับมาดูว่าพี่จะได้ผลอะไรครับผมมาสุ่มเลยครับมาดูกันว่าพี่จะได้ผลดีไหมก่อนเราจะไปตามหาผลปีศาจกันนะครับน้องๆ กดสุ่มโอ้โห200,000ครับผมกดสุ่มเลย ปั๊บโอ้โห ถือว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีผลปีศาจใช้ผลนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะฟาร์มได้นิดนึงนะแต่พี่เคยใช้อยู่แป๊บหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เก็บความชำนาญเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่พี่ก็ไม่มีแล้วด้วยนะแต่พี่จะวางไว้ตรงนี้กันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปตามหาผลปีศาจที่เกิดตามจุดกันนะครับว่าพี่จะเจอผลอะไรบ้างไปลุยกับผลแรกกันเลยครับ นี่ครับผลแรกที่พี่เจอในคลิปนี้นะครับผมเกิดอยู่ตรงใกล้ๆกับคาเฟ่ใต้ต้นไม้นะครับผมเป็นผลไฟนะครับน้องๆผลนี้ถ้าใครยังไม่ได้มีใช้ในเกาะแรกไม่ใช่เกาะแรกสิทะเลหนึ่งเอ้ยไม่ใช่โลกหนึ่งถูกละก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับโอ้โหไม่เป็นไรนะถือว่าอันแรกก็เจิมด้วยความเกลือนิดนึงแล้วกันนะไม่เป็นไร ผมแล้วก็จัดเก็บไม่ได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับผมไปวางไว้ใกล้ๆคาเฟ่แล้วกันนะ นี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูผลที่2กันต่อเลยว่าเราจะได้ผลอะไรบ้างขอสักผลหนึ่งตึงๆเถอะในคลิปเนี้ย มาครับสำหรับผลที่2ของวันนี้นะครับผมเกิดอยู่ที่เกาะกิน นะครับผมเกาะเขียวนะครับผมเจอผลไม้สีเขียวนะครับผลปีศาจสีเขียวนะครับผมเป็นของผลบรูคนะครับผมเดี๋ยวเก็บขึ้นมาก่อนนะ นี่ครับโอ้โหผลบรูคโอ้โห ผลที่2นี่ก็เกลือใช้ได้เหมือนกันนะครับผมโอ้โหมีแล้วด้วยเก็บไม่ได้นะครับผมดู แต่เก็บไม่ได้นะครับโอ้โหงั้นเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันว่าพี่จะเจอผลอะไรครับผมไปกันเลยครับผลนี้มันเกินไปนะน้องๆแมบแมบแมบ มาครับรอบนี้นะครับผมพี่ก็มาเจอที่เกาะ เกาะ Hot and Cool นะครับผมเป็นผลขาวๆนะน้องๆมันคือผลอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผลเทียนแน่เลยอ่ะใช่ไหมสไปซ์จะเป็นเหมือนหนามใช่ไหมผลนี้น่าจะผลเทียนแน่เลยโหรอบนี้เกลือจัดเลยน่ะพอตั้งใจมาหาแล้วมันดูเกลือเนาะทุกคน นี่เอ้ย smoke ครับผมผลควันนะครับรอบนี้โอ้โห รอบนี้พี่ได้ผลควันนะครับน้องๆถือว่ายังเกลืออยู่นะรอบนี้โอ้โหทำไมตอนไม่ตั้งใจแบบไปเจอแล้วเดินไปเจอเจอผลดีนะแต่พอแบบตั้งใจมาเจอผลไม่ค่อยดีนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันว่าเราจะได้ผลอะไรกันนะครับน้องๆไปเลยวู้ มาครับมาถึงรอบนี้กันนะครับผมเหมือนว่าจะเป็นเกาะเดิมใช่ครับเกาะเดิม ผลก็ <laughs> คือแบบ พอเวลาเราบังเอิญนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับแต่พอเวลาเราตั้งใจที่จะมาพบมาเจอมารอคอยมัน ดูสิ่งที่เราได้ครับน้องๆนี่คือสิ่งที่เราได้ครับน้องๆ ผลสปินฟุตคืออะไรครับเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ยครับโอ้ย <laughs> โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปรอดูรอบต่อไปกันเลยว่าเราจะได้ผลอะไรครับผม มาสู่จุดต่อมากันแล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นเกาะน้ำแข็งนะครับน้องๆแล้วพี่ก็ได้เจอผลปีศาจเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือ เห็นแล้วก็แบบ โอ้โห นี่นะครับผมบอมฟุตนะครับน้องๆคือก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมก็คือก็เนี่ยแหละครับผม จุดนี้พี่ได้บอมฟุตนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันว่า พี่จะได้ผลอะไรกันนะครับน้องๆไปกันเลยครับ มาครับน้องๆรอบนี้นะครับผมพี่มาเจอผลปีศาจเกิดอยู่ตรงกระถางต้นไม้ในเรือผี นะครับน้องๆ ผลที่อุ้ยกดผิดผลที่พี่เจอนี่น่าจะเป็นผลของคู่ซันนะเป็นผลน้ำแข็งนะครับน้องๆโอ้โหรอบนี้ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่า คือมันก็ดีนะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับผมใช้ฟาร์มได้ดีมากเลยนะครับผมเป็นสายแบบกดใช้แล้วก็มีตีศูนย์หรือว่า3ด้าม3ง่ามออกมาด้วยคล้ายๆผลแสงนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะผมสำหรับคนที่ยังไม่มีนะแต่ส่วนพี่มีแล้วล่ะใช่ไหม โอเคพี่มีแล้วนะครับผมแล้วพี่จะวางไว้ตรงที่มันเกิดเนี่ยแหละครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าผลที่เราจะเจอผลต่อไปคืออะไรครับน้องๆไปกันเลยครับ มาครับน้องๆมาถึงกับผลรอบนี้นะครับผมพี่มาอยู่เกาะน้ำแข็งอีกแล้วนะครับผมแล้วพี่ก็เจอกับผลนี้นะครับน้องๆอันนี้จะเป็นผลมืดนะครับผม Dark Fruit นะครับโอ้โหผลที่แบบสวยพี่ว่ามันเป็นผลที่สวยมากเลยนะครับรอบนี้ก็ โอเคมาหน่อยนะสำหรับใครที่ ยังไม่มีผลใช้ก็ถือว่าโอเคนะมันก็ยังดีกว่าหลายๆรอบที่ผ่านมานะครับผมพี่ไม่แน่ใจว่าพี่มีหรือยังแต่น่าจะมีแล้วนะหรือเปล่าเอ้ยยังไม่มีด้วยโอ้โหโอเคถือว่า ได้อยู่นะครับผลมืดนะนี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยว่าเราจะเจอผลอะไรครับผมไปดูกันเลยครับ มาครับรอบนี้นะครับผมพี่อยู่ที่ใต้เห็ดสีฟ้านะครับผมมาเจอ ผลน้ำแข็งนะครับผมโอ้โหแต่คือจะบอกไงเดี๋ยว คือเอ้าผลหาย ผลหาย พวกเองเห็นไหม คือพี่ยังไม่ได้เก็บ พี่กำลังอัดคลิปเพื่อบอกพวกเองว่าพี่เจอแล้ว ผลหาย ถือว่าเจอนะถือว่าเจอแต่ ถ้ามันเป็นผลมังกรหรือโมจิพี่ร้องไห้เลยนะเมื่อกี้เอ็งเห็นเหมือนพี่ไหม พี่ว่าพวกเอ็งต้องเห็นกับตาเหมือนกันแหละ มันหายเว้ยใช่ มันหาย เออว่ะ มันหายด้วยโอเคเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปดู จะมีอันต่อไปไหมเดี๋ยวดูก่อน โอเคไป มาครับน้องๆหลังจากที่พี่เดินหา ผลปีศาจมานะครับพี่มาเจอไข่อะไรไม่รู้นะครับน้องๆมันอยู่ตรงจุดผลปีศาจเกิดเดี๋ยวพี่ลองเก็บดูแล้วกันนะหรือว่ามันเปลี่ยนใหม่ไม่รู้นะ เฮ้ย มันคือผลปีศาจเว้ยน้องๆ เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นผลปีศาจอ่ะ โอ้โห แล้ว คือแบบพี่ได้ผลแห่งความรักนะครับน้องๆแต่ พี่เทรดไปหรือยังนะพี่ไม่แน่ใจว่าพี่มีผลความรักอยู่ในกระเป๋าไหม โอ้มีแล้วนะครับผมโอ้เสียดายมากมีคนอยากได้เยอะมากนะครับผลนี้ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมว่าที่เราตามหามาก็ ใต้ต้นไม้เนี่ยที่เราเจอมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปิดคลิปกันเลยครับ มาครับน้องๆหลังจากที่เราทำภารกิจสำเร็จนะครับผมในการหาผลเกิด 24 ชั่วโมงนะครับผมเป็นไงกันบ้างพี่ถือว่าไม่เหมือนกับที่ตอนที่ไม่ได้ตั้งใจหานะคือมันค่อนข้างเกลือนะผมใครยังไม่เห็นว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจหาเป็นยังไงลองไปดูคลิป short พี่ได้นะครับผมไอ้ที่ไม่ได้ตั้งใจหานี่คือพีคๆทั้งนั้นเลยที่เจอนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลปีศาจปิดคลิปกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอยังไม่ได้ใช้สูตรอะไรนะเดี๋ยวสูตรที่น้องๆคอมเมนต์ไว้พี่จะไปใช้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเค มาครับเดี๋ยวเราสุ่มแบบง่ายๆครับผมเพราะว่าพี่เหนื่อยแล้วนะกับการหาผลปีศาจพี่พูดตรงๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกดสุ่มกันเลยนะครับผม โอเคใช้240,000นะครับผมลองสุ่มแบบไม่คิดอะไรซิจะเป็นยังไงครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับน้องๆคือได้ผลเป็นไอฟูดนะครับโอ้โหถือว่า โอเคนะสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมซึ่งจะบอกว่าที่หามาก็เจอบ่อยนะไอฟูดนะครับผมโอเค เป็นไงบ้างคลิปนี้ครับสำหรับการตามหาผลปีศาจที่เกิดนะโอ้โหถือว่าเกลือนะเกลือกว่าเจอเองเยอะมากๆนะผมคือไปเจอแบบบังเอิญอ่ะมันจะดีมากๆนะที่ผ่านมาเอาที่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลย ที่เจอเองอ่ะ Shadow Control ผลพระอย่างเงี้ย ที่เจอนะนี่คือที่ไปเจอเกิดแต่ Portal อย่างเงี้ยที่ไปเจอแล้วดูที่ตั้งใจหาดิครับก็อย่างที่น้องๆเห็นนะครับผมก็ตามนั้นนะผมน้องๆมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจอยากให้พี่ทำอีกก็คอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับผมและจะได้มาคอมเมนต์กันอย่างเร็วด่วนจีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ